ไป เราก็จะออกนะคะ ดูดีมีสกุล <laughs> โอ้ my god หิมะตกค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห บรรยากาศได้มาก ได้สุดๆเลยค่ะ สุดยอดค่ะ เราออกมานะคะ จากที่เรามา สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้กิจกรรมของดิฉันคือทำความสะอาดบ้านนะคะ เมื่อวาน Hangover Power ดับสนิทค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ <laughs> ดื่มนิดเดียวแต่ว่าพลังงานในการใช้หลั่งเอนโดรฟินอย่างแบบว่าสุดๆค่ะ พอวันถัดมาก็จะ down สุดๆ เป็นเรื่องธรรมดา โอเคค่ะ จะทำอาหารเช้าให้ลูกชาย ก็คือไข่ดาวกับขนมปังนั่นเองค่ะ ก็วันเสาร์ค่ะ วันอาทิตย์ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำให้เขาอะไรประมาณนี้มาค่ะ ว่าเพชรจะทำอะไรให้เขา ง่ายๆค่ะ มันคือไข่ดาว ปิดฝา เรียบร้อยค่ะ และตามด้วยนี่เลย โอ้หมด นี่นะคะ Er det deilig? Hva skjer? Hvorfor ikke spille? เก็บผ้าที่ตากนะคะ เตรียมทำงานบ้าน เสื้อผ้าพวกที่ตากนี่ก็คือสำหรับที่ใส่เครื่องปั่นแห้งไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเอามาตากค่ะ เราแยกผ้า นี่ก็เป็นผ้าขนสัตว์ค่ะ ผ้าขนสัตว์เราก็แยกต่างหากนะคะ แยกตากต่างหาก วันนี้อากาศดีค่ะ เดี๋ยวเพชรจะพาไปชมอากาศข้างนอกนะคะ สบายมากค่ะ นี่คือบริเวณระเบียงบ้านเพชรนะคะ เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากมายระเบียงนี้ค่ะ ฝรั่งส่วนใหญ่เขาก็จะไว้อาบแดดนะคะ แต่สำหรับเพชรจะเอาไว้ค่ะ ไว้ตากอะไรรู้ไหมคะ แดดเดียวค่ะ เนื้อแดดเดียวช่วงนี้แดดออกดีค่ะ แล้วก็ไม่มีแมลงวัน เหมาะในการทำเนื้อแดดเดียว ดีนะที่เพชรยังไม่เอาที่ตากค่ะ คอนโดตากเนื้อแดดเดียว เก็บค่ะ ดังนั้นเพชรคิดว่า อีกไม่กี่วัน ถ้าอากาศยังดีแบบนี้ เพชรจะทำเนื้อแดดเดียวไว้ทานสักประมาณ 2 กิโลค่ะ ดูค่ะ อากาศดีเวอร์ หิมะยังอยู่นะคะ หิมะยังอยู่ ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเวลาอาหารเช้าของเพชรนะคะ วันนี้ขอนำเสนอค่ะ ติ่มซำนะคะ เขาเรียก ติ่มซำหรืออะไรอะ อะไร อ่านไม่ออกค่ะ กราเด้นอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่บ้านเราน่าจะเรียกติ่มซำค่ะ มาเป็นคนจีนนิดนึงช่วงนี้ค่ะ ติ่มซำกุ้งหรือว่า ไม่รู้อ่ะ เวลาไปสั่งก็จะเป็นติ่มซำ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เขาก็จะทำมาไม่รู้ราคานะคะ เพราะเพชรก็ซื้อมาไว้เผื่อเวลาอารมณ์อยากทานก็ ทานอะไรประมาณนี้ นานๆที นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดฝาทันทีค่ะ เดี๋ยวเพชรจะดูว่าใช้เวลานึ่งกี่นาทีนะคะ มาค่ะ ได้เวลาทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอ จิ้มออกมาก็อร่อยนะคะ เพชรใช้ซอสพริกค่ะ ใช้ซอสพริกคู่กับ ซอสมะเขือเทศ ผสมกัน ร้อนงง ทานไปด้วย ตอบเมนต์ FC ไปด้วยนะคะ
เสร็จแล้วก็ลุยงานบ้านต่อ
ลุยงานบ้านกับพี่น้องค่ะ ขั้นตอนในการทำงานบ้านนะคะ ทำความสะอาดบ้าน เราก็จะเรียนรู้ค่ะ ทำจากข้างบนมาข้างล่างใช่ไหมคะ อย่างเช่นนี่เราก็เช็ดไปนะคะ ก็พวกโต๊ะเพื่อพวกไอเนี้ยปัดฝุ่นค่ะ เราก็ปัดฝุ่นไปเรื่อยๆ อย่างโต๊ะทำงานเนี่ย เราก็ นี่โต๊ะคอมพิวเตอร์ ปัดฝุ่นไปค่ะ นี่ หน้าตรงหน้าต่างนะคะ ปัดทีวีก่อนนะคะ ทีวี เมื่อทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเสวยภัตตาหารค่ะ ช่วงที่เพชรทำงานบ้านใช่ไหมคะ เพชรก็ทำต้มแซ่บค่ะ ตุ๋นต้มแซ่บไว้นะคะ ก็เป็นหางหมูกระดูกหมูแล้วก็เนื้อหมูปะปนกันไปค่ะ มาดูว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ต้มหลายชั่วโมงนะคะเนี่ย หางหมูค่ะ ต้มยำหางหมู ต้มยำกระดูกหมู ต้มแซ่บกระดูกหมู อะไรก็ว่าไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทานอาหารกันค่ะ นี่คือต้มแซ่บนะคะ แซ่บจริงๆ โชว์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะหกค่ะ ก็ข้าวสวย ร้อนๆตามด้วยแจ่วบองคุณยายค่ะ แจ่วบองคุณยายอุดรนะคะ ใครสนใจแจ่วบองคะติดต่อได้เลยนะคะ <coughs> ใครอยากชิม เป็น รสชาติที่ใช้ข่าป่าทำค่ะ เป็นข่าที่ขึ้นตามหนองน้ำอะไรประมาณนี้ ไม่หนองคลองบึง สุดยอด อร่อยค่ะ อร่อย ได้หางหมูมาจากห้างค่ะ ก็มาอัดช่องฟิตไว้ ช่วงนี้ต้องเคลียร์ช่องฟิตนะคะ อร่อยสุดๆ ว้าว เมนูล้างตู้เย็นค่ะ รีบทานค่ะ เดี๋ยวเพื่อนวิไล จะมารับไปสปานะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเลย ไปเลย ค่าสปา พกแต่เงินไปค่ะ
Fester fortsatt. Du vet hvordan jeg er.
ไอโมวิลเลียม This is the well เราจะไปนะคะ โรงแรมอะไรเนี่ย เป็นโรงแรมหรือสปาอย่างเดียว
ปากับโรงแรม
เป็นโรงแรมกับสปา ใครจะมาอยู่วะเนี่ย ไกลขนาดนี้ โอ้ เรามาถึงมันก็จะมาอยู่ที่นี่ นี่คือหน้าตาโรงแรมรถเต็มเลยนะคะ โอ้ลืมโกนหมอย ถึงที่แล้วนะคะ จะบอกว่าข้างในนะคะ เปลือยกายนะคะ เราถ่ายไม่ได้นะ เสียดายตรงนี้ ไม่น่าหลวมตัวเลย นึกว่าจะได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆชม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ของหอยฝรั่ง หอยนอร์เวย์ หอยไทย ไข่เล็กไข่ใหญ่ หน้าตาเป็นยังไง
ต้องให้เราเอา
เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ตอนนี้เราใช้เวลา
เรามีที่ชาร์จอันนี้อยู่นะไม่รู้มันใช้ได้ไหม
ชาร์จรถค่ะ
อืม
ที่จอดไม่มีต้องชาร์จอย่างเดียว ยุ่งยากแต่นะชาร์จตารอคุณจะไปไหนกัน
ซาโซยัง
นี่คือไก่ของเรานะคะ โอ้ไก่ของเรานะคะ ดูข้างหน้าไก่ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นจากสปาสภาพจะไม่ห่าวเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็จะต้องการเตียงนอนค่ะ คุณมาซาวน่าแล้วคุณรู้สึกยังไงคะ
มีแห้งเขาต้องลงทางพี่เพื่อนจะไปใส่
เราจะมาหาแขกท่านผู้มีเกียรติ เราต้องนั่งพักสักครู่นะคะ
นี่ก็มี
ข้างนอกของเราหิมะตก พี่เอิญรู้สึกยังไงมาสปาคะ เมื่อคุณเจอ <laughs> ดูไกด์ของเรานะคะ ไกด์บอกว่าสู้ตาย เพราะว่าเจอผู้ชายแล้วหมดอารมณ์ทางเพศเลยค่ะ เพราะว่าเห็นโคนโลนเคนแล้ว เจอผู้ชายแล้วคุณรู้สึกยังไง
ตื่นทำ
<laughs> เวลาเพชรจะบอกให้เวลาดูหน้านี่มันหัวใจจะตุ๊ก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 แต่
สปาเขียนยังไงวะ
<laughs> เอสแพร
บอกว่าภาษาไทย
<laughs> ซอเสือปอปาสระอา แต่พอเรามาเจอตรงนั้นแล้ว อารมณ์ทางเพศเพชร จากที่เคยมี 100% เหลืออยู่ 1% มันเป็นจังซี่บ่ค่ะพี่น้องค่ะ ปุ้ย นี่คือ The Well Spa and Restaurant หิมะตกโปรยปลาย จากที่เรามาแบบสดชื่นนะคะ เราวิ่งเข้าวิ่งออกซาวน่า โอ้ พระเจ้าเหนื่อยมากๆเลย เราใช้เวลากี่ชั่วโมงนะพี่เอิญ
ตั้งแต่บ่ายโมง45
บ่ายโมง45 บ่ายสองตีไปซะ
โอ้
ออกตอนนี้ก็จะหน้า6 โมงเย็น
6:30
6 โมงครึ่ง ถามว่าถึงบ้านน่าจะไม่รอดค่ะละ คิดว่าน่าจะไม่ได้พับผ้านะคะ เดียนก็จะนอนดูทีวี
บอกพวกมึงต้องไปส่งเค้กน้ำกูก่อน
<laughs>
เรียนไปเอาเค้กอยู่เฮียนก่อนแล้วก็ไปส่งเค้ก
มีการให้ไปส่งเค้กนะหน้าที่ฉันยังไม่หมดเลยเหรอ <laughs> ตัวกูมาเสียเงินแล้วยังพากูไปซื้อเค้กอีก จะบอกให้ว่าที่นี่การตลาดเขาดีมากค่ะ ชุดว่ายน้ำก็ต้องจ่ายนะคะ ผ้าขาวม้าก็ต้องจ่ายค่ะ ต้องจ่ายนะคะ เอามาเองไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างต้องซื้อที่นี่ สบู่ยาสระผมฟรีนะคะ แต่โลชั่นไม่ฟรีค่ะ หน้าอีฉันก็เลยต้องอยู่ในสภาพนี้ แต่บอกว่าการบริการโดยรวมสุดยอดดีจริงๆค่ะ เพชรก็มองหน้าผู้คนนะคะ แต่ไม่ค่อยมองข้างล่างค่ะ แต่คุณวิไลมองแต่ข้างล่าง
บ่มองแต่มันเหลี่ยมมากมากนะ
พี่เอิญเลี้ยวอีหยัง <laughs> เลี้ยววงใด <laughs> มันก็เป็น อะไรนะประสบการณ์อีกชนิดหนึ่งที่ว่า เราถอดผ้าคุยกัน <laughs> ถามว่าเพชรอายไหม ไม่อายค่ะ นึกว่าผู้ชายคนนี้ที่ ฉันโดนแล้วมันกลัวฉันอะไรประมาณนี้ ความประทับใจสุดยอดค่ะ สปาแห่งนี้ ใครอยากมาเชิญเลยนะคะ The Well Hell The Well นะ หิมะป่ะ เราไปส่งเค้กต่อ เราก็จะออกนะคะ ดูดีมีสกุล <laughs> โอ้ my god หิมะตกค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห บรรยากาศได้มาก ได้สุดๆเลยค่ะ สุดยอดค่ะ เราออกมานะคะ จากที่เรามาสว่างค่ะ ตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะค่ะ แต่ว่าก็ไม่หนาวเกินไปนะคะ ที่ฉันหอบนี่ก็คือหอบผ้า เข้ามานะคะ โอ้ พาเข้ามา แล้วก็ชุดว่ายน้ำ Let it go Let it go เราก็จะเป็นอะไรนะ เอลซ่ากันสองคน สามคน <laughs> ส่วนยายเพิงนะคะ รีบไปเอารถ <laughs> จะมาดูว่าค่า ชาร์จ รถไฟฟ้าเราอยู่ตั้งนาน จะจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ เรามาลุ้นกันค่ะ ลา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  เอา <laughs> ฮู้ สวยอ่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ทราบได้นะคะ นี่คือบรรยากาศหิมะ ที่วันนี้สุดแสนจะมีความสุขค่ะ ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็มาที่สปาแสนหรูนะคะ เราเหมือนอยู่ในโลกอีกแห่งหนึ่งไม่ได้รับโทรศัพท์ค่ะ ดีเนาะหิมะตกสวยมากเลย เราไม่ได้อยู่ใน feeling นี้นานแล้ว เพราะว่าตอนนี้ไปมันก็จะมีแต่ความร้อนละอุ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  ลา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  ลาลาลา ลาลาลา นั่นดีวะ
ยิ้มทันที โอ้เฮียนกูเว้ยบาย Vi skal til Ekebergparken. โอ้ยสบาย Vi skal følge E6 Göteborg. โอ้ยสบาย Vi skal til Gardermoen. โอ้
<laughs>
เฮียนจะกวนมาบ้าน
นี่วิวในเมืองค่ะโอ้เฮือนข่อยอยู่ทั้งผลเด้อค่ะ
อยู่ในเมืองเลย
มันก็ว่า หลังจากตะเวนส่งเคสเสร็จเราก็พาเขมร <laughs> เฮ้ยบราซิลนี่หว่า เราจะทำกับข้าวกินนะคะหิมะเต็มเลยค่ะ
คิดฮอด
ส้มตำค่ะส้มตำ
ขัวซี้นกูเด้ ใส่หน่อไม้ส้ม
ขัวเสียนกินบ่ได้ นี่คือหน้าตาคนมาจากสปานะ อาหารสปากับอาหารบ้านเราอาหารที่ไหนแซ่บกว่าคุณวิไล
เฮียนเฮาเลยเว้ย
ครัววิไลบอกว่าเฮือนเฮาบอกแล้วให้มากินเฮือนเฮามันก็บ่เชื่อ โอ้ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆก็กลับกันหมดแล้วนะคะ ส่วนเพชรก็จะได้เวลาค่ะ ใช้พลังนิดนึงไม่แน่ใจว่าเพชรจะพับผ้าไหวไหมคะเพราะว่าทานข้าวอิ่มเหลือเกินต้มแซ่บหางหมู สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยส้มตำอะไรเงี้ย ชีวิตวันอาทิตย์ในวันนี้ก็เป็นธรรมดาค่ะวันหยุด ก็มีหลายอย่างให้ทำมีประสบการณ์ใหม่ๆแต่ที่พีคที่สุดคือสปาค่ะ บอกได้เลยว่าสุดยอดค่ะ ที่นั่นก็ใหญ่มากเลยนะคะมีทั้งหมด 1 2 3 3 ชั้นค่ะ พวกเพชรก็ไปเดินรอบๆแล้วก็ข้างนอกก็จะมีสระว่ายน้ำแล้วก็ตามด้วย จากุซี่ข้างนอกค่ะแล้วมีให้บริการซาวน่าข้างนอกด้วยนะคะแต่ว่าเราต้องจ่ายตังค์เพิ่มค่ะเพชรเข้าไปตรงนั้นสำหรับ รู้สึกจะเป็น private ค่ะกลิ่นหอม เหมือนกับกระเทียมมากเอ้ยไม่ใช่กระเทียมเหมือนตะไคร้มากเลยค่ะมันจะหอมเหมือนสปาบ้านเราซาวน่าบ้านเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ เพชรก็จ่ายไปก็เกือบ1,000โครนนะคะ ทั้งชุดว่ายน้ำผ้าสโลงผ้าสโลงเหมือนคล้ายๆกับผ้าพันคอเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ไว้สำหรับเราปกปิดร่างกาย ผ้าเช็ดตัว ที่คลุม ตัวนี้ก็ฟรีค่ะ เราไม่ต้องจ่ายค่ะ แต่ส่วนที่เราซื้อก็คือเขาบังคับให้ซื้อค่ะ ชุดว่ายน้ำกับ ผ้าสโลงผ้าขาวม้า เราต้องจ่ายค่ะ แล้วก็สามารถเอากลับบ้านได้อะไรประมาณนี้ เราไม่สามารถเอาของเราไปได้นะคะ ต้องใช้ของเขาทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นทุกคนเข้าไปก็ต้องจ่ายอยู่ดีค่ะ เขาบังคับก็จะมีราคา two piece one piece one piece ก็จะราคาถูกกว่า แล้วก็ two piece ก็มีแบบถูกไม่ถูก ของเพชรจะแพงค่ะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็ของเพื่อนก็ไม่แพง แต่ก็คือเขาไม่มีฟองน้ำ แต่ของเพชรต้องมีฟองน้ำอะไรประมาณนี้ ก็เรียกได้ว่าประทับใจค่ะ เหมือนอยู่ในโลกอีกแห่งหนึ่ง ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยจะไปแค่ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็ไปตั้งแต่บ่าย2 3 4 5 6 ก็4ชั่วโมงอยู่ในนั้น เข้าออกซาวน่าว่ายน้ำจากุซี่ แล้วก็มีน้ำตกค่ะ น้ำตก คือเป็น ทาราบำบัดอะไรเงี้ย ก็คือนวดไหล่นวดต้น นวดหลังอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเยี่ยมสุดๆค่ะ แล้วมีห้องสปาอีกห้องนึง ห้องซาวน่าสำหรับแห้ง ที่เพชรได้มีโอกาสไป เขาก็มีเวลาของเขาอ่ะ ก็ใช้เวลา 15 นาทีภายนั้นก็คือ เข้าไป เขาก็จะเปิดเพลง แล้วก็มีพนักงานเติมน้ำให้ แล้วก็ เอาผ้าเช็ดตัวค่ะ มาไล่ลำในห้องนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ตามด้วยเอาพัดมา อย่างนี้เพื่อที่ให้กลิ่นสมุนไพรนะคะ โปรยไปทั่วอะไรเงี้ย เพชรก็นั่งหลับตา คนจะเยอะแน่นมากในห้องนั้นค่ะ เราก็นั่ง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 เรียงกัน ติดติดติด ก็คือ คนจะเยอะค่ะ เพชรก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆห้องที่เขาทำ ก็มีอบซาวน่าแห้ง ร้อน เอ้ย แห้งแล้วก็แบบไอน้ำ ค่ะ ก็หลายที่แต่เราไม่สามารถ ไปทุกห้องค่ะ เพราะไม่มีเวลาพออะไรเงี้ย ก็เรียกได้ว่าเป็นการผ่อนคลายอีกชนิดนึง เป็นความรู้อีก อย่างหนึ่ง เป็นประสบการณ์ค่ะ ก็ในโรงแรมของเขาห่างจากบ้านเพชรประมาณ 20 นาทีค่ะ ก็จะอยู่ในป่า พอออกมาบรรยากาศอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ หิมะตก โอ้โห มันช่างสวรรค์จริงๆค่ะ พอกลับมาถึงบ้านก็ โลกแห่งความเป็นจริงก็กลับมาแล้วอะไรประมาณนี้ นั่นแหละค่ะ เพชรก็จะขอเวลาค่ะ ถ้า อุ้ยพับผ้าไม่ได้แล้ว สองทุ่มครึ่งแล้ว เพชรก็คงจะไปพักผ่อน พับผ้าน่าจะเอาไว้พรุ่งนี้ค่ะ ก็ คงจะ ขอลา ไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ มาดูชีวิตความเป็นอยู่ค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ ของ เมียฝรั่งในนอร์เวย์ ว่าชีวิตจะแตกต่างกันแค่ไหนระหว่างฝรั่งประเทศอื่นกับฝรั่งที่นอร์เวย์นะคะ ชีวิตก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ห่างไกลทำงาน เสาร์อาทิตย์ก็มีเบรกโน่นนี่นั่น นี่คือไลฟ์สไตล์ของชีวิตเพชรเองค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
Kick.